สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายกะมื้อนี้กะมาพบกันกับพรทิพย์ ชาแนล นะคะ มื้อนี้กะตอนนี้กะสวยแล้ว เฮากะสิไปหาแนวกินกันนะคะ
ตาเราไปไหน
เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ คือกะต่าเขาไปใส่พุ่น พุ่น พุ่น กะต่าเขาอยู่พุ่น
เนาะ
ตอนนี้กะ 11 โมงแล้วนะคะ แล้วเฮากะสิไปหาแนวกินแนวอยากกัน กับเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ แกงหน่อไม้
รถมาใส่หน่อไม้ค่ะ รถมาใส่หน่อไม้ค่ะ
อันนี้รถมาหาหน่อไม้ ปะ มีบ่ล่ะ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดกอหน่อไม้แล้ว มีบ่ โอ้ เสียมใหญ่ขนาด เสียม <laughs> ใหญ่ขนาด เป็นตาได้หน่อไม้หลายเนาะ ได้มีบ่หน่อไม้นั่นดิ นั่นดิ หน่อไม้นี่ไง นี่ไง ได้แล้วหนึ่งหน่อ มีบ่
นี่ไง
โอ้ หน่อใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปแกงกินข้าวเที่ยงกัน ค่ะ หลังจากที่เฮาหาหน่อไม้ได้แล้ว เฮากะเอาหน่อไม้ไปแกงเรียบร้อยแล้ว ฮ้อนหลายพี่น้อง อาบน้ำมื้อละสามสี่เทื่อ อาบน้ำมื้อละสามสี่เทื่อก็บ่ค่ำ เฮาแกงหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ บัดนี้เฮากะสิมาย่างปลา เฮากำลังดังไฟ แล้วเฮาสิทำปลาเผากัน กับตำบักหุ่ง กับแกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ก็หาเอานำหมู่นี้นะคะ อยู่ใน เฮาบ่ได้ถ่ายตอนเฮาไป นี่ หน่อไม้ไร่นี่ นี่ เขาซอยนี่ไปเก็บหน่อไม้ ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาทำปลาเผากันนะคะ
เป็นนมออกมา ทำไมนมเป็นอย่างนี้
อ่ะ เสือบ่เอานมบ่
เสื้อไม่เอานมเลย
โอ้ โอ้อันนี้ปลาเฮาก็เตรียม ไว้เผา กะอันนี้ แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า นี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆของเฮา
เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อนนะ
รับรองว่ามื้อนี้แซ่บนัว
เอาตะไคร้ก่อน เนี่ยมันมีหมูใส่ นี่แม่ก็หน่อยนี่แหละแม่เอาใจที่หมูหลาย
ป้าก็หาเอา ป้าก็หาเอาอยู่ในหนองนี่แหละ หาเอาในส่วนประธานบ้านเฮานี่แหละบ่มีแนวซื้อจักอย่างพี่น้องหน่อไม้ก็หาเอา
เอาไปอันไปนี่จะไปเอาตะไคร้ด้วยค่ะตะไคร้
มันได้ไปเอาตะไคร้ปะไหนตะไคร้ก็หาเอาพี่น้อง
ไม่
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าสวรรค์บ้านนา
สวรรค์บ้านเฮาก็ตามมาแล้วอยู่ไกลอยู่นะท้ายสวนนั่น
ผู้ใดชื่นชอบกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามที่ช่องพรทิพย์ชาแนลนะคะ
เนี่ยมา นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วโอ้ยหาบ่ยากเนาะหาบ่ยากเนาะ อันนี้ต้นนี้หยังจ้ะ
อะไร
นั่นน่ะต้นหยังนะ
ต้นอันนั้นดอกกระเจียว
นี่คือดอกกระเจียวเดี๋ยวเบ้าเลยสิหามาคุยนี่ดิ
พี่กินหนูสวนค่ะ
ใช่ ดอกกระเจียวก็มีด้วยพี่น้อง นี่ นี่นี่ดอกกระเจียวก็มีบอกแล้วว่าได้ไปหาทั้งผู้ยากนี่ดิดอกกระเจียว ดอกกระเจียวยั่วๆจ้า มีมือสุอย่างสุอันสุแนว ตะไคร่บ่แม่นมีหน่อยๆเด้ นี่ก็ดอกกระเจียวอีกแล้ว นี่ดอกกระเจียว
เนี่ยได้แล้วพอแล้วแค่นี้ค่ะ มีปลาสามตัวนะคะ
ไป
ใส่ปลา เราจะใช้ยัดก่อน จะย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทาแค่นี้แหละ เราจะต้องทานเยอะๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็วางไว้เลยนะคะ วางไว้เตาเลยนะคะ
ควรได้เหรอเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวก่อน
ให้มันเป็นทานซะก่อนเฮ้ย
เขาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยนี่ เอาละ ไป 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 ไปได้
ไข่เค็มปิ้ง
จะทำสูตรใหม่เหรอ
เนี่ย ไข่เค็ม
ระวังมันปุ้งใส่นะ
ไม่ เราต้มแล้ว
ว้าย แม่นหยังก็จังสีคือกันเบิดอันนี้
แรงบ่ไปเลย
อ้าว เอาใส่น้ำใหม่
ใส่น้ำอีก
เอาใส่น้ำใหม่ ใส่เทออก
มียึด
เหรอ
สามลัก
โอ้ โดนยึดไปแล้ว โดนยึดทรัพย์เหรอ
ใช่
อ่ะ เสิร์ฟ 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 เสิร์ฟ
โดนยึดทรัพย์
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย ลุกเด้อ เดี๋ยวน้อยเด้อ อันนี้เราไม่
ส้มตำเอ็มผ่านนะ